<laughs> น้องแก้วดึงดึงหน่อยค่ะ ดึงดึงหน่อย
ไม่ได้จริง
โอ๊ย เขาทำค่ะ น้องแก้วดึงดึงหน่อยค่ะ
เกลทำน่ารัก
อุ๊ยทำไมคะแม่ใครทำแม่บอกหนูสิ <laughs> ใครคะ นั่นแหละเหรอ ใครคะอุ้ยรู้เลย แฟนแน่
เอามือมาก่อน
อุ้ยงอน
ใดๆกดโอนเงินก่อน
อาการ
สแกน QR code ก่อน ฉายไปที่คุณแอปซิอุ้ยฉาย
น้องปีใหม่ไม่มาเหรอคะแม่แอฟ
พรุ่งนี้ติดตามช่องทางมอสนะจบ มอสไม่ไปมาประชุมเลยเมื่อกี้
หยุดค่ะมอสอย่ายุ่งค่ะ
ฝากน้องแอฟด้วยนะคะน้องเพิ่งเข้าวงการน้องอายุ15จ้า
แม่มีอะไรจะฝากไหมคะ แม่มีอะไรจะฝากไหมคะ ถ้าเราไม่ดีทุกคน ใครทำแม่อะส่งเข้ามาบอกหน่อยค่ะ ใครทำแม่ อุ๊ย แรงมาก ควรจะรู้ตัวนะคะ ดูไลฟ์อยู่ไหมพี่เปิ้ลเช็คหน่อยค่ะ ดูไลฟ์อยู่ไหม
อุ้ยโทรมาแล้ว
<laughs> น่ารัก คุยกับใครดีคะ
อะไรเนี่ยอารมณ์ไม่ดีจริงๆ